ว่าลายผีเสื้อนะครับ เริ่มแรกเลยเราเขียนเป็นรูปหัวใจ จากนั้นเราก็ เติมปลายแหลมให้หัวใจแบ่งครึ่งหัวใจนะครับ กดเส้น ปลายแหลมนิดนึงนะครับ ให้เห็นตอนนี้มี2ปีกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปขีดเส้นตรงชนปลายแหลมขีดจากข้างบนนะครับ ขีดลงมาให้ชนปลายแหลม ความกว้างนั้นก็ไม่ต้องกว้างมากก็ได้พอสมควรนะครับขีดเส้นตามแนวนอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ขึ้นสูงนิดนึง ตามแนวนอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มี4ปีกละมี1 2 3 4 ปีก หัวมันกับตัวมันนั้น เราจะให้หันหน้าไปทางไหนก็ได้ หัวจะเยื้องนิดนึงนะครับ เยื้องจากปลายแหลมนิดนึงแล้วขีดออกมาให้เป็น ตัวจะลักษณะเหมือนเม็ดพริกด้านข้าง ตัวจะโค้งนิดนึงให้มันเกิดความอ่อนนะครับ มีข้อ2ข้อตรงตัวนะครับ ขีดเส้นตัดนะครับ นี่ก็เป็นตาเราจุด2จุดนะครับอาจจะมีปากยิ้มนิดนึงหรือไม่ยิ้มก็ได้หนวดนะครับ ขีดจากหัวเนี่ย ขึ้นไปม้วนนะครับ เติมขานะครับ ขาจะอยู่ตรงคอนะครับ คือตรงหัวเนี่ย ถ้าขาอยู่ตรงหัวนี่จะกลายเป็นยุงทันทีเลยนะครับ อยู่ตรงคอ2อันนะครับ ยาวๆนิดนึงนะครับ เท้ามันเล็กๆ4นะครับ เส้นภายในเนี่ยโค้งตรงปีกแรกอย่างเดียวนะครับ จากนั้นแบ่งครึ่งตรงกลางนะครับ เส้นให้มีช่องไฟ ตามเหมาะปีกหนึ่งไม่ต้องมีเส้นโค้งนะครับ ก็ลากขึ้นมาชนเลยนะแบ่งช่องไฟให้ เท่ากันนะครับนี่เป็นลักษณะโครงสร้างของผีเสื้อนะครับ